จวนจอรุนจู้อะเย้หรอ
อ๋อแต่
อืม โอ้โหหมื่นสาม
เดี๋ยวเจ๊จะมาอยู่กูนะรู้ป่ะ ไอ้รามรู้ยัง เจตี้จะมาอยู่กูนะ
อะไรนะ
เจตี้อะ
อยู่ยี่สิบเอ็ดบาท
ใช่ เหงาว่ามึงอะ
อืม
มึงจะร้องอะไรมึงจะร้องอะไรมึง
เฮ้ยเอ้าอยู่นี่กันเหรอ
โอ้โหไอ้สัตว์
อะไรพี่อะไร
ไม่มีไอ้ดอกไม่เหรอไอ้ดอกห้า
แต่ แต่ครั้งนี้ double clutch แรงใช่ป่ะเธอ
ไม่มีไอ้ดอกห้าคนเหรอวะ
ไม่ข้างไหนก็ได้หมดพี่ตอนนี้
เออคอมแรงแรง
ไอ้ดอกห้าคนนะไอ้ดอกห้าคนมีว่าไอ้ดอก
แอดดอก
ต้องถ้าถ้าหากเขาเขาเอาเขาลงให้เลยได้เลย
เออทักดิทักดิร้าน
ร้อยเอ็มเหรอ
อ่าเอ็ม
ทัก ticket ใช่ป่ะต้อง ticket ไว้ฮะ ต้อง ticket ไปทวง ticket ไปทวง
ใช่ใช่ ใช่พี่ใช่ใช่
เขาชอบมึนเนี่ยแบบตีมึนแบบเนียนอ่ะไม่ไม่เปิดเลยอ่ะ
ใช่ใช่บางวันก็เปิดแล้วแต่ลมพี่แล้วแต่ลมจัดเลย
ถ้าบอกละ
ทักอย่างทักแล้ว
ทักแล้วทักแล้ว
กูยังไม่อ่าน ticket เลยใช่ป่ะมันปิดของกูไปแล้ว กูทักไปประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เอามันมันบอกไม่ให้อ่ะ
อะไรเอ้า
มันบอกไม่ให้
อะไรอ่ะ
มันบอกไม่ให้
ไม่ก็เบ้งในกูก็ทึบเฮ้ย
แต่ก็อยากเสนอเรื่องเรื่องให้มันแบบเล่นสองลีนะลีลีสี่ทุ่มเหมือนสตาร์ก็ได้นะกูว่า
เอ้ย ใช่ไหมกูบอกมันเองมาละไป
เฮ้ย
ไปเปิดรถสี่กันเก็บไว้ก่อนนะ
เออ
ไปไปดิเฮ้ยไปไปรถผมดีกว่าแหม
ขอร้องเอารถดีเถอะขอร้อง
ด้วยนะ
โอ้โหเฮ้ยพี่มีรถเยอะแล้วเดี๋ยวพี่เบิกเองเดี๋ยวพี่เบิกเอง
โอเคโอเคโอเค
พี่เบิกเองเดี๋ยวพี่เบิกเอง
คิตตันรีเจนเรดี้อันละสามหมื่นห้าบ้าไปแล้ว
เออเออลาลา
เดี๋ยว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 
โอ้ยจีคลาส
ลาก่อนเดี๋ยวลา
เดี๋ยวมาแล้วกูตอบไปคิดก่อน
ไปซื้อ ไปล้างเลยนะไปล้างไปเติมมัน
มันมันมันเป็น ticket กูไปละ
พี่แจ็คกันเดี๋ยวผมเอาเอาเอาลูกผมมาสองคนนะพี่
ได้
กูตอบไม่ทันมันติด ticket กูไปละ
ฮัลโหลไก่ไก่ไก่ลูกป้า ไก่ไก่กับเว้นมาหาปลาหน่อย รามมึงจะไปร้านไหนเนี่ยพี่
ร้านหรู
มาร้าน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 เขียวลูกปลาไก่
อะไรเขียนก็ได้
มามามากับเว้นไก่มากับเว้น มาร้านร้านเขียวร้านร้านเขียว
เอาเจสมาเดี๋ยวรามเนื้อเหงาเองก็บอก เดี๋ยวให้ไอ้รามมาด้วยดีกว่างั้น ไม่ใส่กันตอนไหนวะน้องมีลูกกันอะ
อะไรพี่
ไม่ใส่กันตอนไหนวะ
โหพี่แสนตอนอะ
โอ้โห
จุดไม่อยู่ซีจุดไม่อยู่เสียไม่ยั้งอะ
อาเธอร์พี่ขอร้อยหนึ่งดิ
ขออีกแล้วมึงเป่าแล้วพี่
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
แจ็คดีครับ
เดี๋ยวไป save ชุดนี้ก่อน หายาก
แต่ว่าพี่ใหญ่ชุดนี้ปะ
สวย
แต่อย่างชุดอะ เอ้าทำไม
แจ็คใส่เสื้อเลขอะไร
เรียกอะไร
เลขอะไรเลขอะไร
ใส่บอลลอง
เสื้อขาวไหม
พี่เลือกเลยพี่แจ็คเลือกเลย
บาลองก็ได้
บอลลองเรียกอะไรอะบอลลองเสื้อบอล เจอซี่
บ้านบังใช่ไหม
ไม่ใช่บ้านบาง
อ๋อสวัสดี
เฮ้ยใครใส่เสื้อนั้นใครใส่เสื้อนั้นอ่ะ
มันทันไหมหรอ
อ๋อเสื้อดีนะ
เสื้อคนแก่
อ้าว
ทันอยู่หัวเทีย
เสื้อเรียกอะไร บาลองเหรอไม่เจอ ตัวใหม่ก็สวยนะ
ไก่ ใส่
เก้าเจ็ดเก้า
เรียกอะไร
เฮ้ยนี่รออยู่พี่รออยู่
ไงใส่วะใส่ดิอ่ะ ใส่แล้ว
เออเนี่ยเก้าเจ็ดเก้า
เสื้อในสามสิบเอ็ด
มันต้องใส่แขนสองมั้ง
อ่ะ
ได้เลยเหรอ
เสื้อในสาม
เก้าเจ็ดเก้าน้อง
นี่ไงเสื้อในถัดเป็นเป็นนี้เนี่ย
แขนสองเหรอ
แขนสองมันถึงจะไม่บั๊ก
เสื้อนอกหกสิบสี่เสื้อในสามสิบเอ็ด
เออใช่
เอ้ยเก่งไหนได้เลยวะ
เกงใครพี่
เก่งไหนอะ
เกงในมีด้วยเหรอไป
เฮ้ยยังเกงรู้ว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเกงก่อนพี่ สัตว์เกงนี้
ของแล้วป่ะ แล้วเจ๊คุยกับนายตอนไหนเนี่ย
คุยตอนก่อนที่มันจะหยุดอะ
อ๋อ
แล้วมึงเอาไงอะ แต่ว่าเรื่องนี้รู้คนสองคนอยู่นะไม่อยากพูดให้อาเธอร์ได้ยิน
เออ มึงว่าไง กู ตามมึงอะตามเจ๊
เสื้อนี้มันหล่อนะเนี่ยเสื้อเนี้ย
ให้ไก่กับนี่ขึ้นมาด้วยไหมหรือมันไปกันเอง ไปลูกไหนเธอเลือกแจ็คเลือก
เลือกเลย
เดี๋ยวเลือกให้เดี๋ยวเลือกให้เอา ลูกโรงงานน้ำมัน
โอเค ไอ้เจ๊หายไม่มีใครเล่าเรื่องผีเดิมๆให้กูฟังเลย
เรื่องผีเดิมๆคืออะไรวะ
มันเล่าอ่ะกูได้หลอนผีกูหลอนมาแล้วมันเล่าแต่เรื่องเดิมอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
เรื่องผีเดิมๆคือเฮียอะไรสัตว์
เล่าเล่าแต่เรื่องเดิมจนกูหลอนมันไม่ได้หลอนผีแล้ว
โอ้โห โหโหไอ้รามเอาเพื่อนจำไปด้วยเหรอเพื่อน
เออ ฮาจริง
เอาเอา เจเล่นเลยด้วยว่ะโห
เออแต่มันเล่าจริงจังทุกรอบเลยนะแต่ก็เรื่องเดิมอ่ะ
<laughs> โห เจเจโดนเละเลยเหรอน้องเอาเธออะไรเนี่ย
ไม่พี่รามโหพี่เขาพี่นี่เขาจัดเลยเหรอรับหลังเขาจัดเลยเหรอ
ไม่ใช่แต่พี่พี่ฮาเฉยแต่มันมันก็เออน่ากลัวแหละเรื่องมันอะแต่หลังๆนี่หลอนมันแล้วไม่ได้หลอนผีเฮีย
เฮ้ย
พักหลังเริ่มถอดมาแล้วฮะ
หลอนไอ้เจ๊แต่แล้ว
โห รามแรงจัดเพื่อน
ฟ้องพี่เจนะเอา
เฮ้ยไปฟ้องมัน เอ้ยแต่ตั้งแต่ตั้งแต่มันเอาท้าวเวทเข้าเข้าห้องแล้วมันเงียบไปเลยอะช่วงนี้
แต่พี่ตัด
ย้ายบ้านแล้ววะเพื่อน
เออ
ที่มันที่เวลาอยู่นี่ย้ายบ้านนะไอ้เหี้ยไม่ใช่หลอนไอ้สัตว์หลอน
เออ